ที่เจ็ดที่แปด พระพุทธเจ้าเมื่อรู้ว่าอาจารย์ของท่านเนี่ยมรณภาพ พระองค์อุทานออกมาว่า ชิบหายแล้วนะ ทำไมต้องอุทานถึงขนาดนี้ เพราะว่าสิ่งที่เป็น อรูปฌานเนี่ยมันไม่มีรูปแล้ว เวทนาไม่เห็นแล้ว เมื่อไม่มีเวทนา มีแต่จิต จิตนิ่งจิตสงบอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถมีเครื่องมือในการไปบรรลุธรรมได้ ทำไมเราต้องมาปฏิบัติด้วยนะ ไม่ต้องมาปฏิบัติไม่ได้เหรอ ถ้าเรามาเราก็ได้ยินได้ฟังได้ ปฏิบัติ เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้เราก็คง บรรลุธรรมไปแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเนี่ยพระองค์ใช้เวลากี่ปี อย่างน้อยที่สุดก็หกปีที่พระองค์ ออกบวชนะแล้วก็ปฏิบัติ ใช้เวลาถึงหกปี แล้วการสะสมบุญบารมีของท่านอีก เขาว่ายาวนาน เราเองเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยสะสมบารมีมาแค่ไหนแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็มีบุญที่มา มีโอกาสปฏิบัติ แสดงว่าเรามีบุญมาก เมื่อมีบุญมากแล้ว เราก็มา ปฏิบัติ พอมาปฏิบัติ เราก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจ ให้เราเข้าใจอันดับแรกเลยพระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เวลานั่งเนี่ยท่านอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจจนใจ สงบลง คุณภาพของใจที่สงบเนี่ยมันจะมีการพัฒนา ที่เขาเรียกว่าวิตกวิจารปีติสุข จาก อุปจารสมาธิกลายเป็นอัปปนาสมาธิ ก็คือสมาธิที่เป็นฌานในระดับ ฌานระดับที่หนึ่งที่สองที่สามก็แล้วแต่ ก็คือว่า เว้น วิตกวิจารออกไป เว้น ปีติออกไป สุขออกไป แล้วก็เหลือแต่อุเบกขา แล้วหลังจากนั้นก็จะไปสู่ ฌานที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด อาจารย์ของพระองค์ก็อยู่ในฌานที่ ที่เจ็ดที่แปด พระพุทธเจ้าเมื่อรู้ว่าอาจารย์ของท่านเนี่ยมรณภาพ พระองค์อุทานออกมาว่า ชิบหายแล้วนะ ทำไมต้องอุทานถึงขนาดนี้ เพราะว่าสิ่งที่เป็น อรูปฌานเนี่ย มันไม่มีรูปแล้ว เวทนาไม่เห็นแล้ว เมื่อไม่มีเวทนา มีแต่จิต จิตนิ่งจิตสงบอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถมีเครื่องมือในการไปบรรลุธรรมได้ จริงๆถ้าเราไล่เรียง จากสติปัฏฐานนะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานพวกเราเนี่ยกำลังปฏิบัติอยู่ในในขั้นของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นหลัก คืออยู่กับลมหายใจ อยู่กับการเดินจงกรมก็คือดูอาการงานของกายดูอาการของลมหายใจ เวทนาเรายังไม่ได้ให้ทุ่มเทเวลาให้เขาเลย เราอาจจะ รู้ความคิดเราบ้างกำหนดรู้ว่าเราคิดคิดหนอบ้าง แต่นั่นก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนที่มันจะให้เราได้สัมผัสได้มากที่สุดก็คือเวทนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงเวทนา เวทนามีห้าอย่าง สุขทุกข์โสมนัสโทมนัส แล้วก็อุเบกขา อทุกขมสุขะ ที่พระองค์เอามาใช้เยอะๆเลยเนี่ย ที่พระองค์ทรงตรัสเยอะมากที่สุดก็คือ สุขและทุกข์ สุขและทุกข์นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ที่กายเรา ส่วน โทมนัสกับโสมนัสก็คืออยู่ที่ใจ ดังนั้นเนี่ยการการพิจารณา ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นที่กายเนี่ย สำคัญ อย่างนั้นกระบวนการกระบวนการต่อไปจาก ที่เราอยู่กับลมหายใจแล้วเรามีนั่งหนอถูกหนอกระบวนการถัดไปเนี่ย มันจะต้องเป็นกระบวนการที่ที่สังเกตเวทนา คราวนี้เวทนาที่เราสังเกตง่ายที่สุดก็คือที่ ที่ส่วนต่างๆของร่างกายนี่แหละ ถ้าเราทำความเข้าใจ แผนผังของ ของการปฏิบัติให้ดีนะ จริงอยู่ในในหลักสูตรของเราเนี่ย เราหยุดอยู่แค่ นั่งหนอถูกหนอ เราไม่ได้พูดถึงเวทนาที่ผิวกายแต่เวลา อาตมา อธิบายเนี่ยอาตมามัก จะมีบางครั้ง ที่มาให้เราฝึก ดูเวทนาที่ผิวกาย ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ สิ่งที่จะทำให้เราได้เห็น อะไรที่ชัดเจนขึ้น อันนี้ก็พูดไว้ก่อน แล้วค่อย แนะนำให้ปฏิบัติในภายหลัง ตอนนี้เราก็ ให้ดูลมหายใจเข้าออกขณะที่เรานั่งนะ สังเกตลมเข้าลมออก ถ้าเรามีช่องว่าง สังเกตเราเองนะก็นั่งหนอเข้าไป อุดช่องว่างนั้น ถ้าถ้ามีช่องว่างกว้างกว่านั้นก็ใส่เข้าไป ถูกหนอเข้าไปอีก นะครับ หรือไม่เราจะแยกออกมาก่อนเป็นนั่งหนอถูกหนอก็ได้ หรือถ้าคนที่มาใหม่ยังไม่เข้าใจก็เอาแค่อยู่กับลมหายใจแต่ไม่ต้องมีคำบริกรรมนะ เหตุที่ ไม่ให้มีคำบริกรรมเพราะว่า เราต้องการเพิ่มพูนสติ เราไม่ต้องการเพิ่มพูนสมาธิ เราต้องการให้สมาธิเกิด เกิดจากการที่เป็นผลของสติ เป็นผลจากการที่เรามีสติครั้งหนึ่ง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  ดังนั้นเราก็จะต้อง อยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจไม่ต้องมีคำภาวนา คนนี้คนเรา ในเมืองไทยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเคยชินกับการ อยู่กับลมหายใจแล้วพุทโธพุทโธพุทโธตาม อันนี้มันทำให้เกิดสองอารมณ์ สองอารมณ์ แต่บางทีมันก็สามารถที่ทำให้จิตสงบได้ไว แต่เราไม่ต้องการให้จิตเราไปอยู่กับความสงบอย่างเดียว เราต้องการให้จิตเรามีความสงบ ไปพร้อมกับสติ ให้เราตื่นตัวให้เรารับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายเข้ามาเรารับรู้ เพื่อเรา พัฒนา มีโอกาสพัฒนาทางปัญญามากขึ้น นะครับอันนี้ก็กล่าวกล่าวเป็นเบื้องต้นเชิญ ปฏิบัติก่อนเลยนะ